รวมตัวแล้วปังส่องห้ากลุ่มเพื่อนสาวดาราสวยยกแก๊ง เราดาราสาวหลายคนในวงการบันเทิงได้ทำงานร่วมกันหรือเจอกันอยู่บ่อยๆก็สนิทสนมกันมากขึ้นจนรวมตัวกันเป็นแก๊งเพื่อนสาวสุดสวยแถมในแก๊งนั้นยังเป็นเหล่านางเอกเบอร์ต้นๆของวงการกันทั้งนั้นงานนี้จะมีแก๊งไหนและมีใครกันบ้างมารับชมกันเลยค่ะ อันดับ ห้า แก๊งเฟอร์บี้ที่ประกอบไปด้วยแต้วณฐพร เต้ยจรินพร มินชาริดา มิวนิษฐา และแมทภีรนีย์ที่ต้องบอกเลยว่าสวยแซ่บกันสุดๆซึ่งชื่อแก๊งเฟอร์บี้นั้นมาจากเบอร์พีซึ่งเป็นท่าออกกำลังกายท่าหนึ่งแต่ไม่รู้ว่าสาวแมทภีรนีย์นั้นตั้งใจหรือฟังผิดกันแน่เลยกลายมาเป็นชื่อแก๊งของสาวๆไปแบบบังเอิญแถมแก๊งนี้นั้นเขานัดเจอกันทำกิจกรรมอยู่ตลอดแถมยังเอาเหล่าแฟนหนุ่มไฮโซแต่ละคนมารวมก๊วนกันอยู่ทุกครั้งเรียกได้ว่าเป็นแก๊งที่กลุ่มใหญ่มากๆแล้วก็เหนียวแน่นอย่างมากเลยล่ะค่ะ อันดับ สี่ แก๊งนางฟ้าถ้าพูดถึงเรื่องเพื่อนดาราสาวก็คงจะขาดแก๊งนางฟ้าไปไม่ได้เพราะแค่ชื่อก็ไม่ต้องบอกว่าแก๊งนี้นั้นคือแก๊งสาวสวยดีๆนั่นเองเดิมทีแล้วประกอบไปด้วยเจ็ดสาวได้แก่เจนนี่เทียนโพสุวรรณ นานาไรบีนา พอลล่าเทเลอร์ แอนอลิชา เจนสุดา วุ้นเส้นวิริธิภา และคริสหอวังแต่ด้วยดราม่าครั้งใหญ่ระหว่างสาวเจนนี่ วุ้นเส้นและสาวคริสเลยทำเอาความสัมพันธ์นั้นสั่นคลอนสุดท้ายเจนนี่กับวุ้นเส้นกลับมาคืนดีแฮปปี้กันเหมือนเดิมแต่กับสาวคริสนั้นก็ยังคลุมเครือแต่อย่างไรแก๊งนางฟ้าก็เป็นแก๊งที่โค่นไม่ลงอยู่ดีเพราะว่าความสวยนั้นแซงหน้ากลุ่มอื่นไปเลยล่ะค่ะ อันดับ สาม แก๊ง My Sweetie Pie Babies หรือแก๊งลูกเจี๊ยบแก๊งนี้นั้นก็ระดับนางเอกแถวหน้าเหมือนกันอย่างสาวเบลล่ารานีโมมนชนกพิมรณิดาเปียวทัศนียาบัวนรินทิพย์พัดพัดลัดฟ้าและแพรวจรัสพิมพ์เป็น makeup artist ที่อยู่ในแก๊งนี้ด้วยเช่นกันซึ่งแก๊งนี้นั้นก็ต่างที่มาเพราะอยู่กันคนละสังกัดแต่ก็มาสนิทกันได้ถือว่าเป็นเรื่องที่น่ายินดีอย่างมากและถือได้ว่าเป็นเพื่อนรักต่างค่ายที่น่ารักอย่างมากเลยจริงๆเพราะว่าเป็นแก๊งที่ชวนกันไปเที่ยวอยู่บ่อยๆเห็นได้จากรูปที่สาวๆนั้นลงในอินสตาแกรมเวลาว่างๆก็นัดเจอกันอยู่เสมอพูดได้เลยว่าแก๊งนี้สียำปึกสุดๆเลยล่ะค่ะ อันดับ สอง แก๊งป้าชื่อแก่แต่แซ่บสุดแถมแก๊งนี้นั้นก็ไม่ใช่ป้าธรรมดาเพราะเป็นแก๊งป้าระดับนางเอกที่รวมตัวกันอย่างแนบแน่นโดยมีสาววาวานิชารีไออมีดาแยมมัธิราน้ำตาลพิจักขณาและนิชาณัฐนิชาเป็นห้าสาวใสๆที่ไม่เห็นความป้ากันเลยสักนิดแต่สาวๆก็เคยออกมาบอกที่มาของชื่อแก๊งว่าได้ชื่อนี้มาจากสาววาวาที่เป็นคนเนิบนาบและช้ามากๆทุกคนในแก๊งเลยเรียกเธอว่าป้านั่นเองแล้วก็กลายมาเป็นชื่อแก๊งจนถึงตอนนี้และต้องบอกเลยว่าแก๊งนี้นั้นน่ารักและคบหากันมานานหลายปีเป็นแก๊งที่เหนียวแน่นกันสุดๆเลยล่ะค่ะ อันดับหนึ่งแก๊งตัวแม่แก๊งนี้ไม่ได้มีชื่ออย่างเป็นทางการแต่อย่างใดแล้วแต่แฟนๆนั้นจะเรียกกันซึ่งแก๊งนี้ประกอบไปด้วยมาดามแป้งอ้ำพัชราภานุ่นวรนุชแอนทองประสมแอปทักษะออนเชอรี่เข็มอับสรสิริต้านรงเดชและนัทมีเรียซึ่งแก๊งนี้เขารวมตัวกันมาสักพักแถมยังเป็นแก๊งนางเอกตัวแม่ของเมืองไทยแต่ก็เป็นแก๊งที่ไม่ได้เจอกันบ่อยนักนานๆทีจึงจะได้นัดรวมตัวกันแต่ล่าสุดก็ได้จัดปาร์ตี้แรกของขวัญคริสต์มาสด้วยกันอย่างคืนเครงเรียกได้ว่าเป็นแก๊งที่น่ารักและอบอุ่นอย่างมากจนแฟนๆนั้นเรียกร้องให้รวมตัวกันบ่อยๆเลยทีเดียว